สวัสดีครับ วันนี้มังกรมารีวิวโพสเตอร์พูดได้นะ เอาไหนกดตรงไหนบ้างครับ มันก็จะมีปุ่มให้เราเลือก ไหนมังกรลองกดให้เพื่อนๆดูสิครับ กดให้เพื่อนๆดูสิครับ กดเปิดตรงไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สัตว์นะ นี่ก็เป็นปุ่มเปิดนะ มันก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ ภาษาจีนนะ
เข้าปิดตรงไหนอ่ะ เข้าปิดตรงนี้
ไหนให้อ่านดูสิ ครับ มังกรพูดตามด้วยสิครับ
ไม่เอาไม่เอา นี่ไม่เอาพี่
อันนี้มังกรก็3 ขวบกว่าๆนะ
แม่ไม่เอาพี่
เพิ่งได้มานะโปสเตอร์เนี่ย
แม่นี่ไม่เอาพี่
ครับผม
แม่พี่ได้หลัง
ครับ
แม่
มันก็จะมีหลาย
รักอ่อน
ข้างหลังก็จะใส่ถ่านนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะว่าข้างหลังใส่ถ่านแบบไหนนะ
รักตรงนี้
ครับ
รักไม่มีจริงจังอันนี้ของใคร
นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแบบมังกรบอกว่าจะเล่นอีกอันหนึ่งนะ
หนาว ไม่ มีแค่หลัง เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ของหนังโม่สีของพี่นะ
ครับของมังกรครับ
แม่ลูกแม่ แม่ไม่เห็นนี่ด้วยเนี่ยค่ะ
我们一起来认识颜色形状吧。
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
แม่ของพิม
มังกรลองกดให้เพื่อนๆดูครับ
小朋友，再见。
แล้วกดตรงนี้
อันนั้นมังกรกดปิดแล้วครับ
小朋友，我们一起来认识颜色形状吧。
แม่ กดตรงนี้
ให้กดให้มันอ่านก็อันนี้นะ
请跟我一起读：红色。妈妈对我说，爸爸妈妈最爱我，我却总是不明白爱是什么。爸爸总是对我说，爸爸妈妈最爱我，我却总是搞不懂爱是什么。爱我你就陪陪我，爱我你就骗骗我，爱我你就夸夸我，爱我你就爸爸我，爱我你就陪陪我，爱我你就骗骗我，爱我你就夸夸我，爱我你就爸爸我，妈妈总是对我说，
ไหนลองดูปุ่มอื่นดู
爸爸妈。
ว้าว
考试开始。妈妈棕色，棕色。妈妈总是对我说，爸爸妈妈最爱我，我却总是不明白
ชอบไงเลยชอบเพลงชอบเพลง
爱是什么。爸爸总是对我说，爸爸妈妈最爱我，我却总是搞不懂爱是什么。爱我你就陪陪我，爱我你就骗骗我，爱我你就夸夸我，爱我你就爸爸我，爱我你就陪陪我，爱我你就骗骗我，爱我。妈妈总是对我说，爸爸妈妈最爱我，我却总是不明白爱是什么。爸爸总是对我说，
ไม่เอาเงินแฟน
爸爸妈妈最爱我，我却总是搞不懂爱是什么。爱我你就陪陪我，爱我你。小朋友，再见。
หยุดแล้วเอาละครับ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้ก่อนนะ
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกดติดตาม
ให้มังกรด้วยนะครับ
ให้มันก่อนด้วยนะคะ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย